Yo นั่นเทงกันฟ้าแสงตาวันนั้นจะล็อกใจกันลอยฮอดบ้านคิดฮอดทุ่งนาบ่หยุดพักบ่แม่อยู่เบื้องหลังคือความฝันในใครบินกลับอีกว่าต้องคือจะกลับไปเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนา Yo วันนั้นออกจากบ้านกับกระเป๋าใบเก่าอยากตามฝันเพื่อชีวิตเขาอยู่เมืองไทยต้องสู้กับงานเก็บเปิดทุกมื้อคืนนอนกับแสงไฟเท่าแต่ใจมักจะลอยกลับไปหาทุ่งนาทุ่งมาเมื่อได้หูพ่อแม่อยู่หนาวจะโทรศัพท์ ชื่อโงควายในหัวมันดังบ่หยุดฮับใจบ่ได้อยู่นิ่งคือเด็กโดนกับไปจับจับสายลมอยู่ทุ่งนากับการเป็นของพ่อแม่ที่หัก หักโย โอ้ โย โย นักเทียงกับฟ้าแสงตาวันไกลจะลับใจกันลอยหาบ้านคิดฮอดทุ่งนาบ่หยุดพักพ่อแม่อยู่เบื้องหลังคือความฝันในใครบินกลับอีกบ่ต้องเคยจะกลับไปเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาโยวันนั้นเราจากบ้านกับกระเป๋าใบจออยากตามฝันเพื่อชีวิตเขาอยู่เมืองไทยต้องสู้กับงานในปวดทุกมื้อคืนนอนกับแสงไฟเท่าแต่ใจมันจะลอยอย่าวันนั้นนอนออกจากบ้านโยวันนั้นออกจากบ้านกับกระเป๋าใบจออยากตามฝันเพื่อชีวิตเขาอยู่เมืองไทยต้องสู้กับงานในปวดทุกมื้อคืนนอนกับแสงไฟเท่าแต่ใจมันจะลอยกลับไปหาทุ่งนาทุ่งมาเมื่อเป็นคู่พ่อแม่อยู่หนาวจะโทรศัพท์ชื่อโง่ควายในหัวมันดังว่าอยู่ทับใจบ่ได้อยู่นิ่งคือกระโดดกลับไปจับจับสายลมอยู่ทุ่งนากับดาวของพ่อแม่ที่ห่างเมื่อเป็นคู่พ่อแม่อยู่หนาวจะโทรศัพท์ชื่อโง่ควายในหัวมันดังว่าอยู่ทับใจบ่ได้อยู่นิ่งคือกระโดดกลับไปจับจับสายลมอยู่ทุ่งนากับดาวของพ่อแม่ที่หัก หักโย โอ้ โย โย โอ้เมื่อเป็นหูพ่อแม่อยู่หนาวจะโทรศัพท์ชื่อโง่ควายในหัวมันดังว่าอยู่ทับใจบ่ได้อยู่นิ่งคือกระโดดกลับไปจับจับสายลมอยู่ทุ่งนากับการของพ่อแม่ที่หัก หักโย โอ้ โย กับการของพ่อแม่ที่หัก หักโย โอ้ โยโย กับการของพ่อแม่ที่หักหัก Yo นั่นเทงกับฟ้าแสงตาวันนั้นจะล็อกใจกันลอยฮอดบ้านคิดฮอดทุ่งนาบ่หยุดพักบ่แม่อยู่เบื้องหลังคือความฝันในใครบินกลับอีกว่าต้องคือจะกลับไปเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนา Yo วันนั้นออกจากบ้านกับกระเป๋าใบเก่าอยากตามฝันเพื่อชีวิตเขาอยู่เมืองไทยต้องสู้กับงานเก็บเปิดทุกมื้อคืนนอนกับแสงไฟเท่าแต่ใจมักจะลอยกลับไปหาทุ่งนาทุ่งมาเมื่อได้หูพ่อแม่อยู่หนาวจะโทรศัพท์ชื่อโง่ควายในหัวมันดังบ่หยุดฮับใจบ่ได้อยู่นิ่งคือเด็กโดนกลับไปจับจับสายลมอยู่ทุ่งนากับการเป็นของพ่อแม่ที่หัก หักโย โอ้ โย Yo นักเทียงกับฟ้าแสงตะวันไกลจะลับใจกันลอยหาบ้านคิดฮอดทุ่งนาบ่หยุดพักพ่อแม่อยู่เบื้องหลังคือความฝันให้ใครบินกลับอีกบ่ต้องคอยจะกลับบ้านเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนา Yo วันนั้นเราจากบ้านกลับกระเป๋า